โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมกันวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover M จากเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นกันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเพิ่งมาเมื่อประมาณ สี่ นาทีก่อนหน้านี้เลย ผมจะพาเพื่อนๆมาดูในส่วนตัวของตัวละครที่กำลังจะเข้าในวันที่ แปด มิถุนายนนี้ คือไม่ใช่วันที่ แปด มิถุนายนสิ มันเป็นการอัปเดตนะครับก็คือตั้งแต่วันที่ แปด เวลาตีสองจนถึงหกโมงเช้าแสดงว่าตู้ตัวละครเนี่ยน่าจะมาเวลาหกโมงเช้าก็คือตัวละครของลิสนะครับที่ตัวเกมมันเขียนไว้แต่ว่าอันที่จริงเนี่ยมันคือร่างวิญญาณของพาโทลี่ใช่ไหมครับนะตัวนี้อ่าประมาณ สี่ นาทีก่อนเลยเพิ่งลองกดเข้ามาดูซึ่งมันก็เด้งพอดี เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตัวละครของเขาเนี่ยเป็นตัวละครอะไรใช้ skill ยังไงบ้างนะครับเนาะก็ก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครอยากเข้ากลุ่มอ่า Black Clover นะครับอันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า Black Clover M ซื้อขายแลกเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยได้เลยที่กลุ่มนะครับนะโอเคมา มาเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
そういった歪みから我々は生まれたんだ。その歪みを正すためにね。
โคตรเท่เฮียอ่ะตัวละครพาโทลี่นะครับเป็นตัวละครสายโจมตีนะครับแล้วก็น่าจะเป็นโจมตีเวทเนาะเป็นสายสีเขียวนั่นเองนะ มันหล่อจังวะ อ่าอันนี้เป็นตัว skill นะครับเป็นตัว skill ลองไปอ่านดูได้นะเอาเอาอ่ามือถือมานั่งแปลได้นะ วู้ Holy shit ตัวแม่งโม้จังวะเดี๋ยว เดี๋ยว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 ผมสังเกตแล้วว่าแบบ what คือเชื่อแบบ เฮ้ย ถามจริงนะครับแบบ คือเห็นปุ๊บมันว้าวกว่าตัวฟาน่าเลยนะตัวฟาน่าเนี่ยมันยิงสามฮิตในการโจมตีเดี่ยวนะการโจมตีปกติใช่ไหมเป็นการโจมตีเดี่ยวโจมตีสามฮิตแต่ว่าไอ้พาโทลี่เนี่ย คือมาปุ๊บเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามัน buff ให้ตัวเองเลยหรือเปล่าแล้วก็ยิงเนี่ยประมาณ สี่ห้า ฮิตเลยนะ cri แทบจะทุกดอกเลยเพราะว่าตัวละครของเขามี skill ในการ buff อัตรา critical ให้ตนเองทุก skill นะครับเอาเรื่องนะครับเดี๋ยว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 ดูดีๆอีกทีนึงนะ อ่าจริงด้วยครับคือเมื่อเริ่มโจมตีมัน buff ให้ตัวเองเลยสังเกตคือแสดงว่าการโจมตีเนี่ยก่อนจะเริ่มโจมตีมัน buff ให้ตัวเองแล้วโจมตีเลยแสดงว่าตัวละครของเขาเนี่ยเป็นตัวละครที่อัตรา critical น่าจะดีที่สุดในเกมแล้วแล้วก็น่าจะเป็นตัวที่เป็น meta แหละผมดูอย่างนี้ผมรู้เลยครับเพราะว่าตัวละครของเขามี buff skill อัตรา critical ทุก skill เลยกลายเป็นว่าหาของ item ที่เป็นสายเจาะเกราะสาย critical damage แม่งก็เล่นได้แล้วนะครับคือเรียกได้ว่าแบบเอาเรื่องนะเดี๋ยว เอ่อความเร็วขอเป็นเนี่ยดูนะเดี๋ยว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 ให้ดูนะ อ่าเนี่ยครับ เห็นไหมก่อนโจมตี สังเกตว่าก่อนโจมตีเขาจะกด buff ให้ตัวเองแล้วค่อยโจมตี ตึบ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 อู้ กี่ฮิตอ่ะ สี่ฮิตเหรอครับสี่ฮิตนะสี่หรือห้าฮิตวะ เออเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันครับ คือแม่งค่าโจมตีปกติก็คือโมแล้วนะผมว่า อ่าเดี๋ยวดูมาดู skill สองมาดู skill สองนะครับ อือหือสี่ฮิตเหมือนกัน การโจมตี skill ที่สองเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวสี่ฮิตนะครับ แล้วก็ cri รัวๆ มีการ buff critical ด้วย แล้วก็ buff damage ด้วยนะ โอ้โห มีการ buff cri แล้วก็ buff damage เชี่ยโหดจังวะ คือก่อนที่จะโจมตีอ่ะง้างปุ๊บมัน buff โจมตีให้ตัวเองแล้วก็ buff อัตรา critical ให้ตัวเองอ่ะ คือแบบโอ้โหมึงโหดจังอ่ะ โอ้โห ดู ulti ครับ
光魔法。
เวอร์วังอลังการจัด
神罰の攻防。
การโจมตีหมู่ อ๋อ โคตรเท่โคตรหล่อ <laughs> ตัวแบบ โอ้โห เปิดตัวแม่งโคตรเวอร์อะนะครับ ผมว่าฟาน่ามันแบบเท่แล้วนะ แต่ว่าตัวพาโทลี่แบบ อืเต็มคาราเบลนะครับ แบบเท่ทุก skill การเปิดตัวการใช้ skill อะไรแบบ มันดูดีทุกอย่างเลยนะครับ แบบสมกับเป็นตัวร้ายที่แบบมึง โอ พี มากนะครับ แบบ เออสมแล้วนะครับ ซึ่งผมมองว่าไอ้ตัวเนี้ย เป็นตัวละครที่ meta แน่นอน เอาลงประมาณอ่ะ skill ทุก skill มันจะ buff อัตรา critical ให้ตัวเองก่อนเสมออ่ะแล้วกลายเป็นว่าตัวละครเขาอ่ะ มันโอกาสโจมตีติด critical มันเยอะแบบเวอร์เวอร์อ่ะเข้าใจไหมอ่ะพูดง่ายๆคือการโจมตีปกติของเขาถ้าจำไม่ผิดบวกอัตรา critical ให้ตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งการโจมตีธรรมดาของเขามันประมาณ สี่ถึงห้า ฮิตเพราะฉะนั้นมันต้องติด cri อยู่แล้วหนึ่งครั้งถูกปะ เออเพราะฉะนั้นตัวแม่งแบบอื เก่งแน่ไอเนี่ยบอกเลยว่าโคตรเก่งแน่นอนนะครับดูแล้วแบบดูทรงแล้วแบบ ตัวมึงเก่งอ่ะ <laughs> ต้องเปิดตัวนี้แล้วแหละผมว่านะครับหลายๆคนเนี่ยเอออยากผ่านด่านอยากผ่านอีเวนต์ตีบอสเนี่ยนะไอตัวเนี้ย skill ธรรมดาแล้วก็ skill แรกเนี่ยโจมตีเดี่ยวแน่นอนแล้วก็ ulti เป็นการโจมตีหมู่นะครับแล้วก็ดูทรงแล้วน่าจะเป็นตัว meta แน่ๆแหละดูแล้วนะครับก็หลักๆคือจากประมาณนี้แล้วกันนะไปรอเปิดกาชาวันที่ แปด มิถุนายนอีกทีหนึ่งแล้วกันครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้บอกต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยกันเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ